ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ผมกำลังคุยกับท่านระยะนี้ในหัวข้อเรื่องว่า เกษตรหลังสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุยกับท่านไปแล้วหนึ่งตอน นะก็เน้น ไปในเรื่องว่าอากาศปีนี้ มันไม่เหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมาเพราะว่ามันมีฟ้าฝนตกมีพายุฤดูร้อนนะฮะกระหน่ำกันลงมา ก็เน้นเรื่อง บ่อเก็บน้ำบ่อรอการระบายการบริหารจัดการบ่อนะครับรวมทั้งถ้าเผื่อว่าจะเลี้ยงปลาปลากับพืชที่จะเป็นอาหารปลานั้นเป็นอย่างไรบ้างนี่ก็สรุปย่อให้ท่านได้ฟังนะคราวนี้ เกษตรหลังสงกรานต์ เราจะต้องเตรียมทำอะไรครับตอนนี้ ก็แน่นอนที่สุด พอถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ย ก็เป็นสัญญาณว่า เราจะเข้าสู่ช่วง ฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งฝนจะทิ้งช่วงไม่ทิ้งช่วงไม่ทราบแต่ว่าที่แน่ๆคือถึงฤดูเพาะปลูกและปีนี้ก็อาจจะต้องเพาะปลูกเร็วขึ้นสักหน่อยนะฮะเนื่องจากว่ามันมีน้ำท่า ฝนฟ้าตกลงมาแต่เนิ่นๆแล้ว นะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะคุยวันนี้ก็คือเรื่องของการเตรียม เมล็ดพันธุ์พืช และก็ต้นพันธุ์ เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นด้วยเมล็ดพันธุ์ดี ต้นพันธุ์ดี นะการเพาะปลูกของเรานั้นย่อมประสบความสำเร็จโดยไม่ยาก นะฮะเอาเราไปไล่ทีละเรื่อง พูดถึงเมล็ดพันธุ์ก่อน อันนี้ผมก็ย้ำกับแฟนรายการหลายครั้งหลายหนแล้วก็ต้องย้ำกันบ่อยๆว่า เวลาเราจะเอามา ปลูกเพื่อเป็นเชิงการค้าเนี่ย เราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ มันมีคำอยู่สองคำ คือเมล็ดพันธุ์ กับเมล็ดพืช เกรนกับซีดอันนี้หลายคนฟังผมบ่อยครั้งแล้ว ถ้าเป็นเมล็ดพืชคือเกรน ก็แปลว่า เราปลูกมาแล้ว เราเอาเมล็ดเหล่านั้น ไปต้มกิน ไปปรุงอาหารไปแปรรูปไปทำอะไรอะไร นี่คือเมล็ดพืช เช่น เมล็ดข้าวที่เราไปหุงหรือจะไปแปรรูปอะไรก็แล้วแต่เมล็ดถั่ว อย่างนี้อย่างนี้คือเราไม่ได้เอามาปลูก ก็เราเรียกว่าเมล็ดพืช แต่ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์หัวใจสำคัญคือมันต้องมีชีวิต นะมันต้องมีชีวิต เปอร์เซ็นต์ความงอกดี ลักษณะของต้น เจริญเติบโต และให้ผลผลิตต่อพื้นที่ สูง และถ้าแจ๋วกว่านั้น คือ มีคุณสมบัติในการต้านทานโรคแมลงศัตรูที่สำคัญ ถ้าอย่างนี้แจ๋วเลย นะทีนี้ไอเราจะมานั่ง หาที่ไหนด้วยตัวเองเนี่ยไปเก็บเอาจากตามบ้านเราอย่างนั้นมันไม่ได้ ปัจจุบันเขาก็ผลิตออกมาค้าขายซึ่งถ้าเราทำเกษตรทำมาค้าขายเราก็อาจจะต้องยอมลงทุน นะครับ เพราะฉะนั้น ในการที่เราไปซื้อ เขาจะบรรจุซอง เขาจะบรรจุกระป๋อง นะหรือจะอยู่ในรูปแบบใดก็แล้วแต่ และท่านจะต้องสังเกตอะไร ท่านสังเกตว่าที่ซองเนี่ย มันจะมีตัวเลขบอก เขาผลิตมาล็อตที่เท่าไหร่อันนี้ไม่ไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญก็คือว่า เมล็ดพันธุ์นั้น มัน expire นะฮะหรือมันสิ้นอายุ วันไหน นะครับ ถ้าเราไปหยิบเมล็ดพันธุ์ที่มันเก่าเก็บ มันสิ้นอายุแล้ว หมายความว่าเปอร์เซ็นต์ความงอกของเมล็ดพันธุ์ในซองนั้น คุณซื้อไปปลูกมันก็ไม่งอก แต่จริงๆแล้วเจ้าของร้านก็ต้องไม่เอามาขาย นะฮะ ต่อจากนั้น ท่านก็ดู ดูอะไรครับ ดูเปอร์เซ็นต์ความงอก เขาระบุไว้ เปอร์เซ็นต์ความงอก เช่นถ้าเขาบอกว่า แปดสิบห้า แปดสิบห้า ก็หมายความว่าในหนึ่งร้อยเมล็ด มันจะต้องงอก แปดสิบห้า ต้น ขึ้นไป มันจึงจะเข้ามาตรฐานเมล็ดพันธุ์ ดูชื่อบริษัทผู้ผลิต หรือ บริษัทที่จำหน่าย และ หลายครั้ง ถ้าเป็นซอง เขาก็มักจะมีคำแนะนำ ในการที่จะใช้เมล็ด อย่างถูกต้อง เพาะยังไงปลูกยังไงแช่น้ำยังไงนะ อันนั้นก็เป็นรายละเอียดที่ เวลาไปซื้อไม่ใช่ซื้อมาปุ๊บก็ฉีกซองปฏิบัติไปเรื่อยเปื่อย เราก็ควรที่จะศึกษา รายละเอียดและก็คำแนะนำ จะเป็นข้างซองข้างกระป๋องอะไรก็แล้วแต่ นะครับ และถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ดี ส่วนใหญ่ เขาก็มักจะมีการ คลุกเมล็ด ป้องกัน แมลงคลุกเมล็ดป้องกัน เชื้อโรคเชื้อรา หรือแม้แต่เมล็ดพันธุ์ดีก็ต้อง ไม่มีโรคติดมาด้วย เพราะมันมีโรคหลายชนิดยกตัวอย่างเช่น คุณปลูกถั่วฝักยาว ถ้าคุณไปเอาเมล็ดที่ติดเชื้อไวรัสมา ต่อให้คุณคลุก อะไรต่ออะไรมันไม่ได้ผลเลย เพราะมันถ่ายทอดมาทางสายพันธุ์ นะเวลาคุณหยอดไปแล้ว ใบมันก็จะขึ้นมาด่างๆเหลืองๆนี่ เพราะว่า ไวรัสชนิดนี้มันถ่ายทอดทางเมล็ดพันธุ์ได้ นะครับนี่เราก็ต้องดู ในแง่ของเมล็ดพันธุ์พืช นะ เมล็ดพันธุ์ที่จะมีเปอร์เซ็นต์ความงอก ต่ำหน่อย ก็เห็นจะเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งจีน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็โอเคแล้ว นะครับและเราก็ปฏิบัติ การเก็บทีนี้ถ้าเผื่อเราใช้ไม่หมด การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้เนี่ยนะครับ ต้องอยู่ที่เย็นและแห้ง คนบอกใส่ตู้เย็นได้ไหม อ่าอย่าไปใส่ช่องฟรีซนะไม่ได้นะ คุณใส่ตู้เย็นได้ไหม ได้แต่ แต่ตู้เย็นน่ะเย็นแล้วเปียก เย็นแล้วชื้น เพราะฉะนั้นถ้าจะใส่ตู้เย็นคุณก็จะต้อง ผนึก นะตัวห่อตัวซองตัวกระป๋องเนี่ย ให้สนิท มันจึงจะเย็น ที่ประมาณสี่องศา นะครับและก็ไม่เปียกไม่ชื้น นี่อันนี้ก็เตือนไว้เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ถูก ก็มีราคาแพง นะฮะ ทำไมต้องแพงเอาเพราะก็ต้องมีนักวิชาการมาวิจัยมาค้นคว้า ยิ่งเป็นพันธุ์ลูกผสม เราปลูกแล้วเราเก็บเมล็ดมาใช้ต่อไม่ได้ ไม่ใช่พันธุ์ผสมเปิด นะครับถ้าเป็นพันธุ์ลูกผสมเนี่ย เราก็ซื้อแล้วต้องซื้ออีก อันนี้เป็นธรรมดาเพราะว่าบริษัทเขาก็คง ออยากจะต้องขายได้ตลอดใช่ไหมครับแต่ว่ามันคุ้มครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดี ว่าเวลาเราจะหยอดเมล็ด มันควรจะใช้ระยะ ในการหยอดเท่าไหร่ งั้นถ้าเรากลัวจะเปลือง เมล็ดพันธุ์หลายชนิด เราอาจจะไปเพาะกล้าก่อน พอเพาะกล้าแล้วเราจึงย้ายปลูกตามระยะ อย่างนี้ก็ไม่สิ้นเปลือง แต่ว่าพืชบางชนิด เราไม่ย้ายกล้าเช่นผักกาดหัว เราใช้วิธีถอนแยก นะหรืออย่างผักบุ้งจีนเราก็ไม่ต้องไปย้ายกล้าเราก็หยอดเมล็ด นะถ้ามันตรงไหนทีจัดแน่นจัดเราก็ถอนเอามาผัดกินเป็นผัก ต้นต้นต้นอ่อนของผัก นะครับและเราก็เว้นระยะให้มัน วิธีดูระยะก็คือดูว่า ถ้ามันโตเต็มที่เนี่ย มันจะไม่เบียดกัน มันจะไม่แย่งแสงกัน นะฮะมันจะต้องระยะใบต่อใบเนี่ยมาชนกันพอดี ครับนี่ก็คือเรื่อง เมล็ดพันธุ์ คราวนี้ เราไปดูเรื่องการเตรียม กิ่งพันธุ์ อย่างเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับ เวลาเราปลูก พวกผักหรืออะไรก็แล้วแต่ ประเดี๋ยวประดาว เราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ผิดพลาด ยังมีโอกาส แก้ตัวใหม่ได้ นะ แต่ ถ้าคุณปลูกต้นไม้ ซึ่งมีอายุยืนยาว มะม่วงเงาะลำไยลิ้นจี่ทุเรียนหรือจะอะไรอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ต้องพิถีพิถันเรื่องพันธุ์ครับ นะพิถีพิถันเรื่องพันธุ์ ลำดับแรก ดูยังไง คือคือถ้าผมเป็นมืออาชีพนะ ผมก็จะไปดูแหล่งผลิตภัณฑ์ ถ้าดูถึงต้นแม่พันธุ์ได้ยิ่งดี นะแล้วก็มักจะไปสั่งทำ ซึ่งส่วนมากตอนนี้ ก็อยู่ระยะกำลังผลิต แล้วก็กิ่งพันธุ์ก็จะใช้ได้ประมาณต้น พฤษภาคม แล้วเราก็เตรียมลงปลูกเลยช่วงนี้เราก็ตระเตรียมพื้นที่เตรียมหลุมเตรียมอะไรไว้ให้พร้อม คราวนี้ เช่นเดียวกันกับเมล็ด โรค ที่มันติด มากับกิ่งพันธุ์ แล้วมันไม่มีทาง รักษาเลยนะครับ ไม่มีทางรักษาเลย แล้วเป็นแล้ว ยูกยาอะไรก็ฉีดพ่นป้องกันไม่ได้ คือโรคไวรัส ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเผื่อท่านปลูก อ่าอย่างส้ม มะนาว มันจะมีไวรัสอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อว่าทริสเทซาไวรัส เวลาเราไปซื้อกิ่งมะนาวมา ถ้าใบมัน เขียวเขียวเหลืองเหลืองเป็นจ้ำจ้ำเหมือนช้ำเลือดช้ำหนอง ทั้งมะนาว ส้ม นะจะเป็นส้มโอส้มเขียวหวานอะไรก็แล้วแต่ อย่างนี้ต้องไม่ซื้อ เพราะอะไร บางครั้งเราอาจจะเห็นไม่ชัด เพราะว่าเขาอาจจะโดบด้วยปุ๋ย ตอนที่มันแตกใบใหม่ๆมามันอาจจะเขียวเป็นปกติดี นะแต่ให้ดูใบเก่าๆถ้าเขียวเหลืองเป็นจ้ำๆอย่างนี้ในกรณีพืชตระกูลส้ม เราไม่เอาเลย คนปลูกลำไย นะ ก็จะมี โรค ที่เรียกว่าโรค Witches Broom หรือโรคพุ่มไม้กวาด อันนี้ไม่ใช่ไวรัสอะ แต่เป็นเชื้อ ไฟโตพลาสมา นะครับ เพราะฉะนั้นเชื้อตัวนี้ มันจะถ่ายทอดมาทางเมล็ดได้ ถ้าเอาเมล็ด เพาะเมล็ดลำไยแล้วเอาไปเสียบไปเสริมโคนต้นเข้าไปด้วยก็อย่างนั้นก็เท่ากับเอาโรคพาเข้าไปในต้นเลย แล้วเป็นแล้วมันรักษาไม่ได้รักษายาก นะอันนี้ก็ฝาก ให้ดูให้พิจารณาด้วย นะครับ นอกจากนั้น เวลาเราผลิตเมล็ดพันธุ์อันนี้นี่โรคไวรัสนะ เราแก้ไม่ได้เลย แต่โรคที่พอจะแก้ได้แต่ก็ไม่ควรเอาเข้ามา เอาไหนๆยกตัวอย่างพืชตระกูลส้ม ก็เช่น มะนาวส้ม ส้มโอส้มเขียวหวาน ถ้าเราเห็นใบ มีตุ่ม สีน้ำตาลน้ำตาล และเป็นทั้งหน้าใบ หลังใบ อันนี้เขาเรียกว่าโรคแคนเคอร์ ซึ่งเป็นโรคที่มักจะติด มากับ ใบ มากับกิ่ง นะถ้าเป็นที่กิ่ง กิ่งจะบวมแตกนะ และ อาจจะถึงตาย อันนี้จากประสบการณ์ที่ผมเคยเอาต้นไม้มาแล้วดูครับ ตายได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อท่าน เอามา ใบมันควรจะเขียวปกติ ลำต้นปกติ กิ่งก้านสาขาก็ควรจะเรียบเรียบปกติ ถ้าพบมีจุดมีแผลกิ่งมันบวมมันพองมันแตก อย่างนี้ไม่เอาเลย แต่ ถ้าจำเป็น มันก็พอมีวิธี เช่น อาจจะมีการตัดแต่งกิ่งแต่งใบส่วนนั้นออกไป ก่อนที่จะลงมือปลูก นะครับ หรือ เราอาจจะใช้ สาร ป้องกันกำจัด ฉีดพ่น อ้าวอย่างถ้าเป็นโรคแคนเคอร์ ของส้มมะนาว เราก็อาจจะ เอาสารที่ชื่อว่าแบคทรอล ฉีดพ่นป้องกัน หรือจะเป็น สารป้องกันกำจัดอย่างป้องกันอย่างเช่นไตรเบสบลู อย่างเงี้ย เราก็จะฉีดไว้ นะครับ อ่าอันนี้ก็คือโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้น กิ่งพันธุ์เมล็ดพันธุ์ ถ้าไม่กิ่งพันธุ์หรือท่อนพันธุ์เนี่ย ถ้าเราไม่แน่ใจ เราก็ต้องเอามาชุบแช่อย่างเช่นเราปลูกกล้วย กล้วยในโรคสำคัญก็คือไอ้โรคตายพลายหรือว่า โรคเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อรา เราก็ต้องเอาหน่อมา แช่ ในสารป้องกันกำจัดเชื้อราเช่นเทรนนิวส์นะเอามาจุ่มแช่ไว้สิบนาทีสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมง ก่อนลงมือปลูกแต่ถ้าเราไม่เอาไอ้ต้นที่มันเป็นโรคเข้าบ้านได้อันนั้นแหละ <coughs> ดีที่สุด นะครับอันนั้นดีที่สุดเลย คราวนี้ เวลาเราไปเลือกต้นมาเนี่ย หลายคนยังเลือกไม่เป็น เช่นจะปลูกไม้ผล โอ้โหไปเลือกไอ้ชนิดที่มันมีกิ่ง แตกออกมาจากโคนต้นสองกิ่งสามกิ่ง อย่างนี้ไม่เอาครับ เอาลำต้นหลัก ที่ใหญ่อวบแข็งแรง แล้วมีระบบ การแตกกิ่งก้านสาขา นะหนึ่งลำต้นหลักสามกิ่งแยกย้ายออกไปคนละทิศละทาง นะอย่างนี้ เอามาได้ใช้ได้ ทีนี้วิธีดู หรือว่าจังหวะที่เหมาะ ก็คืออะไร อย่าไปเลือกต้นเก่าแก่เก็บ เขาปลูกข้ามปีมาแล้ว รากมันขดอยู่ก้นถุงก้นกระถาง นะม้วนเป็นวงกลมอย่างนั้น ไม่เอาแต่ถ้าจำเป็น ต้องตัดแต่งราก แต่ดีที่สุดคืออะไรครับ ดีที่สุดก็คือเอาเข้ากิ่งตอนกิ่งทาบมาปลูกในถุงในภาชนะ จะเป็นเข่งเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วรากเนี่ย มันเริ่มเดินทะลุถุง หรือเริ่มเดินทะลุเข่ง ไอ้นั่นแหละครับ ลงปลูกได้เลย นะแต่รายละเอียดแต่แต่ละพืชมันมีอีกเยอะนะ ท่านฟังแล้ว ท่านปลูกพืชอะไรอยู่สงสัยพืชไหนถามมานะครับทาง แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ หรือตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวนี้เขามีผมเห็นเขาประกาศขาย เป็นกระสอบ เหมือนกระสอบปุ๋ยนะ เขาว่าปลูกแล้ว มัน เรียกว่ารากไม่ขดก้นถุง ไอ้นี่แสดงว่าถุงนี้รากมันแทงออกได้ ก็หมายความว่ามันไม่ได้เป็นถุงตัน นะครับมันถึงได้ทะลุไปนอกถุงได้ ก็ดูแล้วกันครับพี่น้องอันนี้ก็คือเรื่องของการเตรียม เมล็ดพันธุ์ แล้วก็ กิ่งพันธุ์ นะคราวนี้แต่ละพืชก็จะยังมีรายละเอียดอีกเยอะเพราะโรค แมลงที่ติดมาเพราะฉะนั้นก่อนจะเอากิ่งพันธุ์เมล็ดพันธุ์เข้าบ้านเมื่อมาแล้ว ก็อาจจะต้องพักไว้ แล้วก็ฉีดพ่นป้องกันโรคหรือสารป้องกันกำจัดเชื้อราเช่นเทรนิลหรือจะเอาสารที่ชื่อคิวเทอร์ ฉีดพ่นป้องกันกำจัดทั้งหนอนทั้งเพลี้ย เพื่อ บางครั้งมันติดหลงเข้ามาแล้วมันมาแพร่ระบาดในบ้านเรา เอาไปท่อนพันธุ์หน่อย ท่อนพันธุ์ก็เช่น มันสำปะหลัง ก็ต้องระวัง อย่าไปเอาท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างเหลืองเข้ามา เอามาปลูก เชื้อไม่กระเด็นกระดอนไปก็จริงแต่ถ้ามีแมลงหวี่ขาวอย่าสูบดูดกินแล้วมันก็ไปปล่อยทั่วไปหมด อย่างนี้ไม่ได้ ปลูกอ้อย ก็จะต้องระวัง ไม่ให้มีโรคใบขาวอ้อย เข้ามา ถ้าไปตัดเอามาจากต้นที่เป็นโรคใบขาว นะมันเชื้อมันก็ติดมากับ ท่อนพันธุ์ได้ เพราะฉะนั้น ท่อนพันธุ์ดี เมล็ดพันธุ์ดี กิ่งพันธุ์ดี ถ้าใครยังไม่แน่ใจหรือสงสัยประเด็นไหนก็ สอบถามเพิ่มเติม มาได้ที่รายการของเรา นะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยัง ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เราก็จะมีที่สทรสี่จันทบุรีคลื่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ เอ เอ็ม นะฮะสวพพิษณุโลก นะคลื่นหนึ่งสี่สองสองเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการหนึ่งชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางปลาม้า ใช้ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่ นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ต้องเติม แอท ด้วยนะฮะ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร